เขายกเชียงใหม่มาไว้ที่หัวหิน
Yeah.
แต่มองไม่เห็นอะไรหรอกมันมืดแล้ว <laughs> เห็นแต่ไฟ ตรงนี้เหมือนเชียงใหม่เลยเนี่ย ตรงเนี้ย
Next time you come for lunch คุณมา
เฮียตรงนี้เหมือนเชียงใหม่เลย
Yes, darling.
Breakfast, no, too early.
Breakfast so yummy คุณมาร์ค
Well, I
We
do breakfast too.
When we get up, the breakfast gone.
Yeah, I do a lot of cooking. I can do breakfast. I can do lunch.
When we get up, the breakfast already gone.
But it's real American fare. That's what I grew up on. So.
By the time you get up, it's supper.
Yeah, when we get up, it's brunch, not breakfast, brunch.
No, that's when you get up. I'm up earlier.
<laughs>
Not much, but
What time you get up? เข้ามานี้ก็เหมือนเราไปเชียงใหม่ใครอยากไปเชียงใหม่ก็ไม่ต้องบินไปเชียงใหม่ขับมาขับรถข้ามถนนมา <laughs>
โชว์คุณมาร์คดู
ต้นมะพร้าว coconut coconut
Lots of coconut palms.
มีมะพร้าวไหมไม่เห็นสงสัยเขาตัดออกนะ
เขาไม่เอาลูก
เขาไม่เอาลูกไว้ เพราะว่าเดี๋ยวมันร่วงใส่หัวลูกค้า
เนี่ยเอาบัวไปตั้งไว้บ้านคุณ
ใช่ใช่อยากได้มากเลยสวยสระบัวเขาอยู่ตรงไหน
เนี่ยสระบัว Here's
แต่มันมืด แต่มันมืดมองไม่เห็น
ศาลา
ตรงนี้เหมือนเชียงใหม่เลยเนี่ย
Pictures taken in there.
เหมือนเชียงใหม่เลยเนาะตรงนี้เหมือนโอ้ช้าง ช้าง
They
Good luck.
had them. I don't know if they've still got them. You can buy them in the reception.
Oh, really?
You buy
Well, one's about this size.
like this size and all the paint, and you paint it yourself.
Oh, you do. Oh, it's a do-it-yourself trip.
Yeah. Oh, they sell them painted, but you get a kit.
Yeah.
They have the pool there.
Yeah, I see that one.
Pool here.
Yeah. Probably a sauna and a jacuzzi or
This way down.
อันนี้ต้นปาล์ม date palm. See here.
Yeah.
มันอันนี้มันคล้ายๆคล้ายๆอะไรนะ
Pretty steps, yeah.
ที่เชียงใหม่ไม่ใช่มันชื่อโรงแรมอะไรนะที่เชียงใหม่อ่ะ
Not here.
อันนี้เหมือนเชียงใหม่เลยเนี่ย ต้องไปเชียงใหม่นะเนี่ยไม่ต้องต้องบินไปถึงเชียงใหม่
นี่ไงเชียงใหม่
ใช่ตรงเนี้ยเชียงใหม่เลย ข้างนู้นน่ะเชียงใหม่ อันนี้ช้าง
This is a really pretty resort.
Yeah. ช้าง ช้างสวย ยกเชียงใหม่มาไว้หัวหิน
You can sit in the
ยกเชียงใหม่มาไว้ที่หัวหินนะคะ
But the reception's lovely.
คนไหนอยากไปเชียงใหม่นะคะ ไม่ต้องไปถึงเชียงใหม่นะ
It's really
มาหัวหินค่ะ เนี่ยเชียงใหม่เลยนะคะ ไม่ต้องไปถึงเชียงใหม่มาหัวหินก็ได้อยู่ก็ได้เห็นเชียงใหม่ เชียงใหม่ไม่มีทะเลนะ <laughs> ถ้ามาหัวหินนี่ได้ไปทั้งเชียงใหม่ได้ไปทั้งทะเล
Right over here, right? This way, yeah.
Elephant elephant เห็นไหมเนี่ยค่ะโหเนี่ยถ้าคนกรุงเทพอยากไปเชียงใหม่เนาะไม่ต้องขับรถ ไม่ต้องนั่งเครื่องไปถึงเชียงใหม่ เพราะเชียงใหม่ไม่มีทะเล มาหัวหิน
See, she's in her own little world.
<laughs> This is my world.
I mean, she's filming, I mean, literally 24 hours a day.
<laughs>
Everywhere.
เฮ้ย that is my อะไรนะ
Wait for her to come up in my bathroom and we're like, no, get out of here.
<laughs>